สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ก็มาพบกับการรีวิวครับตัวละครครับจาก map ของ Anime Defender ครับสำหรับการอัปเดตใหม่ครับในเมื่อเช้านี้เองครับก็คือการอัปเดต part ที่ 2 ครับของ Dragon Ball Super ครับ ในอัปเดตครั้งนี้ครับเป็นการนะครับอัปเดตครั้งใหญ่เหมือนกันครับถือว่าเป็นการอัปเดตที่ใช้เวลานานเหมือนกันครับแล้วก็ถือว่าช้าเอามากๆนะครับแล้วก็มีนะครับ Godly ตัวใหม่เกิดขึ้นครับก็คือ Goku Master Instinct ครับก็เป็นตัวละคร Godly ที่เป็นธาตุน้ำครับตัวแรกแล้วครับตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Godly Goku ตัวใหม่หน้าตาเป็นยังไงน้องๆ เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูไหมถือว่าสวยไหมครับนี่เป็นไงสวยไหมเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกัน ครับ เป็นไงครับนี่โกคู Master Instinct ครับก็คือตัวนี้น้องเขาสุ่มได้ buff crit เลยนะครับนี่เป็น buff crit ว่า น้องก็โชคดีเอามากๆเลยพี่กดยังไงก็ไม่มาครับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปแก้มือกันอีกทีวันใหม่ครับถือว่านะครับเป็น ธาตุน้ำครับ Godly ธาตุน้ำตัวใหม่ครับ Godly ตัวนี้ถือว่า ยังไงดีนะครับก็ passive ของตัวละครตัวนี้ครับก็คือมีนะครับ Manager Leader Team ก็คือบวก 100% ทีมนะครับ Elemental ครับก็คือบวก 100% เพิ่มขึ้นนะครับในการชนะธาตุในการเจาะทำลายธาตุต่างๆนะครับถือว่าเป็น passive ที่ ดูดีเลยครับแล้วก็รหัสตัวนี้ครับเป็นรหัสของน้องก้องนะครับ ขอบคุณน้องก้องมากๆครับที่เอามาให้รีวิวเดี๋ยวยังไงนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นเลเวลที่ 85 แล้วครับเลเวล full แล้วครับแล้วก็ skill tree นะครับ skill tree น้องก็ทำการอัพ skill tree ให้หมดแล้วครับตั้งเป็นสาย critical หมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับในการรีวิวในครั้งนี้ครับว่าตัวละครตัวนี้ครับ จะนะครับน่าเล่นสักขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับในการ รีวิวกันเลยครับน้องๆในด่านของดราก้อนบอลตัวใหม่เลยครับก็คือด่านตัวนี้ครับ Dragon Heaven ครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับน้องๆทุกคนไปกันเลย นะครับฟาร์มเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวตัวละครอย่างโกคูครับ Godly ตัวใหม่ครับโกคู Master Instinct ครับตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ได้วางตัวนี้ลงไปก่อนนะครับโกคู Dark นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับโกคูครับ Ultra ครับตัวนี้ครับ Godly ตัวใหม่นี้ครับมีค่าวางอยู่ที่ 1.5K ครับ 1.5K นะครับน้องๆแล้วก็เป็นธาตุน้ำครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวางกันเลย อ่ะเดี๋ยวขอวางตรงจุดนี้แล้วกันนะครับ โกคู Ultra ครับ วางเริ่มต้นเลยนะครับ damage นะครับจะอยู่ที่ 1.27 ล้านเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลบตัวนี้ออกไปก่อน127 ล้านครับถ้าโจมตีน่าจะเป็นการต่อย ถ้าโจมตีน่าจะเป็นการต่อยครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวดูนะครับน้องๆเป็นการต่อยนะ ต่อยรัวๆก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นการต่อยรัวๆครับทุกคนนี่ โอ้ กระโดดเข้าไปต่อยครับทุกคน อ่ะมาเดี๋ยวเรามา วางขั้นอัพขั้นที่2กันครับเดี๋ยวอัพขั้นที่2กัน อัพขั้นที่2ครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอวางตัวนี้ ตัวป้องกันข้างหลังไว้แล้วกันเนาะ นะครับ อัพขั้นที่2ครับ damage ครับ damage จะอยู่ที่นะครับ 2.5 ล้านครับโอ้โห damage ครับแล้วก็วงอยู่ที่ 44.7 เลยนะทุกคนวงถือว่าโอเคเลยครับวงการโจมตีถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็การตีถือว่าเร็วนะครับเป็นการโจมตีที่มีหลายฮิตเลยทีเดียวครับน่าจะสัก 4-5 ฮิตนะ เนี่ยโหเกินครับพี่ว่าเกินครับเนี่ยนี่คือ damage ทั้งหมดของ นี่เป็นการพุ่งเข้าไปชกครับ พุ่งเข้าไปต่อยอ่ะ ที่เหมือนกับแบบ การโจมตีของโกคูที่แบบ ที่เขาใช้น้ำหนักที่แบบรัดแขนลูกตุ้มพวกเสื้อหนักๆนะครับน้องๆแล้วก็พุ่งเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่2กันอัพขั้นที่2ครับ damage ขึ้นเป็น5ล้านครับ damage ขึ้นเป็น5ล้านครับน้องๆ ค่าอัพน้อยมากครับถ้าเทียบกับ damage แล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาครับตัวละครตัวนี้โอ้โห สุดยอดครับการโจมตีเป็นแบบ circle นะครับแบบ circle อ่ะเรามาอัพขั้นที่3กันครับอัพขั้นที่3ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น8ล้านครับ 8.47 ล้านครับน้องๆวงการโจมตีเป็น 51.4 เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่4กันอัพขั้นที่4ครับจะมีท่าการโจมตีเรียกว่า Ultimate ครับ Spirit Bomb นะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าท่าโจมตีจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะโอเคครับท่าโจมตีใหม่ครับเป็นเหมือนการ โยนลูกบอลเหมือนลูกบอลแบบเกงกินะครับบอลเกงกินะครับอยู่ที่ประมาณ 16.9 ล้านน้องๆ 16.9 ล้านครับอ่ะเดี๋ยวพี่วาง ตัวแล้วกันเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวพี่วางอีกตัวแล้วกันกันหลังไว้แล้วกันครับ กันหลังไว้เพราะว่า โหดเหลือเกินครับอ่ะเดี๋ยวเรา ปล่อยเป็นคูณ1แล้วกันโอ้โห ถือว่าโหดมากครับ เป็นท่าปล่อยลูกบอลนะนี่ไง อ่ะมาครับเรามาอัพขั้นที่5ครับอัพขั้นที่5ครับ damage จะอยู่ที่ 2.4M ครับ 2.4M เลย โอ้โหครับถ้าการโจมตีถือว่าโหดมากครับเป็นการปล่อยลูกบอล bomb ลงไปเดี๋ยวพี่ขอตัวไปดูข้างหลังก่อน อ่ะไม่หลุดนะ โอเคครับน้องๆเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเห็นป่ะครับ นี่เป็นไงถ้าการโจมตีเป็นแบบ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย เหมือนปล่อยลูกบอลเข้าไปครับดูใกล้ๆอีกที ดูอีกทีเนี่ยครับ โอ้โห ไม่สวยนะพี่ว่าเอฟเฟกต์สวยเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับเอฟเฟกต์สวยเลยเป็น bomb ลงไปเลยครับ แล้วก็ ไม่ติดไฟดำใช่ป่ะ หรือยังไงอ๋อเป็นของตัวนี้นะครับ ไม่ติดไฟดำครับ ไม่ติดสถานะอะไรนะ โอ้โห อ่ะมาครับ เรามาอัพขั้นที่ 6 กัน อัพขั้นที่ 6 ยังไม่มีท่าการโจมตีใหม่นะครับ อัพขั้นที่ 6 damage นะครับ จะเพิ่มขึ้นเป็น 33.8 ล้านครับน้องๆทุกคน 33.8 ล้านครับ ย้ำอีกทีนะครับ โอ้โห วงอยู่ที่ 61.3 ครับ รูปแบบการโจมตียังเป็น Circle AOE ครับ แล้วก็ cooldown เป็น 5.6 ถือว่าใช้ได้สำหรับ Godly ตัวนี้ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่ 7 กัน อัพขั้นที่ 7 เองนะครับ จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เป็นเรียกว่าท่า Supreme ครับ Supreme เรามาดูกัน ค่าอัพอยู่ที่ 25K ครับ ท่านี้การโจมตียังเป็นแบบ Circle AOE เหมือนเดิม สุดยอดครับ damage จะอยู่ที่ 42.3M ครับ damage นะ 42.3M ครับ วง 64 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 5.3 เป็นการเหมือนกับว่า ปล่อยพลังลงมาจากข้างบนนะครับ แล้วกระโดดพุ่งลงมาอีกทีนะครับ ปล่อยลำแสงนะครับ เนี่ยกระโดดขึ้นไป ที่ถอยหลังให้น้องๆดูแบบชัดเจนนะเนี่ยครับ ปล่อยลงไปครับ ปล่อยพลังลงไปเดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่เลย โอ้โห ก็ปล่อยลงมาเฮ้ยใช้ได้ครับ เรามาดูท่าการโจมตีใหม่ครับ ก็คือท่านี้เลย ถือว่าสวยดีครับ แล้วก็มาอัพขั้นที่ 8 กันครับ อัพขั้นที่ 8 จะอยู่ที่ 29K ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 50.8 ล้านครับทุกคน damage จะอยู่ที่ 50.8 ล้านครับ วงอยู่ที่ 67.9 เลยครับ แล้วก็ cooldown ที่ 5.3 ค่าการโจมตีจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อ่ะ มาอัพขั้นที่ 9 กันครับ อัพขั้นที่ 9 ครับ 34K ครับ damage อยู่ที่ 63.5 ครับ แล้วก็วงการโจมตีเพิ่มเป็น 71.2 ครับ cooldown ยังเท่าเดิมครับ 5.30 โอ้โห ถือว่าโอเคนะ ค่าการโจมตีเหมือนเดิมครับ อ่ะ มาอัพต่อไปครับ อัพขั้นที่ 10 ครับ ยังไม่มีค่าการโจมตีใหม่นะครับ อัพขั้นที่ 10 เอง 80K ครับ damage จะเพิ่มขึ้นครับ เป็น 76.2 ครับ ล้านนะ โอ้วงอยู่ที่ 74.6 แล้วก็ cooldown ยังเหมือนเดิมครับ อ่ะ มาอัพขั้นที่ 11 กันครับ ขั้นที่ 10 นี่จะมีนะครับ ถ้าการโจมตีใหม่จะมี skill กดนะครับ Horn Body ครับ อ่ะ เรามาอัพขั้นที่ 11 กัน อัพขั้น 11 ก็มี skill กดตั้งแต่ ขั้นที่ 10 นะครับอัพขั้นนี้โอ้โหค่าการโจมตียังโอเคนะยังเป็นเหมือนเดิมครับ ยังเป็น skill เหมือนเดิมครับทุกคน มันต่อยลงมา วงการโจมตี 82 แล้วนะครับ 82 แล้วนะครับตอนนี้ มาครับตอนนี้เรามาอัพขั้นที่ 12 ครับ 300,000 นะครับถือว่าค่าอัพ ยังไม่ถือว่าแพงเท่าพวกสุคุนะ นะครับ เรามาอัพขั้นที่ 12 กัน นะครับ damage อยู่ที่ 127 ล้านครับน้องๆวงอยู่ที่ 91.1 ครับแล้วก็ cooldown ที่ 5.3 เหมือนเดิมครับ มี skill กดด้วย ครับแล้วก็เรามาอัพขั้นที่นะครับ 13 กันครับที่ 500,000 เลยนะถือว่าเยอะนะ อัพขั้นที่ 13 ครับวงการโจมตีเป็นแบบ circle เหมือนเดิมครับแล้วก็ เป็น skill กดตัวที่เป็นแบบ Ultimate ครับเป็น Ultimate ตัวนี้ครับ ชื่อว่าคาเมหา มาฮามาฮาใช่ไหม กาเมหามาฮาใช่ไหมต้องอ่านอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ skill กดตัวที่ 10 กับตัวที่ 3 กันนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กดของ ขั้นที่นะครับสุดท้ายก็คือ Ultimate ครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ขยับออกมาแล้วเรามาลองดู skill กดนะครับว่าเป็น skill กดแบบไหนนะ เรามาดูกันครับทุกคน1 2ครับเรามาดูกัน ปล่อย skill กด นะครับก็จะเป็นการปล่อยเหมือนพลัง คลื่นเต่าใช่ไหม เป็นเหมือนพลังคลื่นเต่าครับทุกคน เป็นเหมือนพลังคลื่นเต่าแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหมกับตัว monster เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เกิดอะไรขึ้นไหมครับ ยังนะครับมันเหมือนการระเบิดของตัว monster เฉยๆนะ skill ตัวนี้ เดี๋ยวข้อมูลยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูในวิกิอีกทีครับว่า skill กดตัวนี้มันทำอะไรได้แต่มันก็เหมือนกับปล่อยพลัง เฉยๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาให้ดู skill ของขั้นที่ 10 กันแล้วกันน้องๆเดี๋ยวเรามาลองใหม่ขั้นที่ 10 นะครับ ขั้นที่ 10 skill กดนะครับ skill กดตัวแรกนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ เนี่ย skill กดตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า skill กดตัวนี้มันทำอะไรได้ กดครับน้องๆ on body คืออะไร ปุ๊บอ๋อ น้องๆทุกคน คือนะครับมันจะตีครับติด นะครับกระดูกหักไว้ตั้งแต่ทางออกเลยครับน้องๆนี่ไงเป็น passive ที่ดีนะเดี๋ยวนะครับพอปล่อยออกมาเนี่ยครับเดินออกมาแล้วตีติดกระดูกเลยครับกระดูกหักเลย น้องๆเห็นไหม skill นี้ครับ skill นี้ติด passive กระดูกหักเลย เฮ้ยติดแบบ เฮ้ยถือว่าโอเคนะครับ กระดูกหักนะครับ ไม่ใช่ passive เนาะกระดูกหักแล้วก็อ่ะตัวนี้เขาบอกว่าคือยังไงครับ passive ของตัวนี้ก็คือตัวละครตัวนี้นะครับ มี passive ยังไงบ้างเขาบอก apply อะไรครับเขาบอกว่านะครับตัว master ตัวนี้ครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าศัตรูเข้าใกล้นะครับ เข้าใกล้ของตัวละครอย่างโกคูเองเนี่ยนะครับ ก็น่าจะแบบว่าทำให้เกิดเนี่ยครับกระดูกหักเข้ามาในวงอะนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เหมือนกับว่าถ้าเข้าใกล้วงของตัวของโกคูเองเนี่ยครับก็จะมี passive ที่ติดกระดูกหักเลย ซึ่งวงมันถึงเนี่ยนะครับน้องๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะซูมวงให้ดู วงมันถึงตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เดินออกมากระดูกหักเลยครับเฮ้ยถือว่าโอเคนะ ถือว่า passive เป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นที่13กันโอ้โหสุดยอด อ่ะ skill ขั้นที่13กด cooldown ไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ultimate ตัวนี้แล้วกัน ultimate ตัวนี้จะเกี่ยวเนื่องก็คือนะครับ ชาร์จพลังคลื่นเต่า เนี่ยครับทุกคนมันชาร์จพลังครับ มันเหมือนชาร์จพลังขึ้นมาครับ แล้วก็ปล่อยพลังครับเฮ้ยโอเคนะ เป็นเหมือนการปล่อย skill ชาร์จพลังครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูใหม่ครับ ว่า skill กดตัวนี้มันคืออะไร บางคนอาจจะงงอยู่ ให้ดูตรงนี้เลยครับถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋ง แต่ก็คือ passive ของตัวละครนะครับ พอเราผ่านไปที่ passive ที่เป็น skill กดขั้นที่2แล้วเนี่ย ตัว passive ที่1จะใช้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าพอเรากดตัวนี้แล้วนะครับ เรากดตัวนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนี่ครับเดี๋ยวพี่จะซูมใกล้ๆให้ดูแล้วกัน น้องๆอาจจะงงๆหน่อยนะมาดูมันชาร์จพลังน้องๆเห็นปะชาร์จพลัง แล้วก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าโอ้โหเว้ยเฮ้ยนี่ครับน้องๆนี่ถือว่าโอเคนะ เห็นไหมครับเหมือน skill ที่ตีติดกระดูกหักก็จะหายไปด้วยเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูท่าโจมตีเฮ้ยถือว่าโอเคครับทุกคนถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ไม่ธรรมดาครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับโกคูก็นี่พี่ยังชอบเลยนะ เป็นไงบ้างน้องๆคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ครับสำหรับพี่ถือว่าเป็นตัวละครที่แม่งเจ๋งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ก็น้องๆคนไหนก็ติชมยังไงหรือว่าพี่ผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยว skill ตัวที่2กับตัวที่1เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีว่า passive จริงๆของมันคืออะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือมันมีตีที่ติดกระดูกหักตั้งแต่เริ่มต้นเดินออกจากปากทางเลยนะครับ แล้วก็เป็น passive ของการปล่อยพลังคลื่นเต่านะครับ ก็คือยิงใส่มอนทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ